สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการชฎาภานคราของเรานะครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะ นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้บ้านหลังที่หนึ่งของเรานะครับ เดี๋ยวพาไปดูบ้านหลังที่หนึ่งของเรากันนะครับ นะบ้านหลังที่หนึ่งของเรานะครับ เตรียมพร้อมส่งมอบเรียบร้อยนะครับ นะฮะบ้านเลขที่ของเรานะครับ เริ่มต้นก็คือ สี่ศูนย์เก้าทับสาม นะครับนะฮะ นี่เป็นตู้จดหมายนะครับ ส่วนนี้ก็คือ ถังขยะนะครับ นี่เป็นถังขยะนะฮะ นะครับ นี่ฮะถังขยะนะครับ นี่ฮะนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ นี่คือโรงรถนะครับ บ้านหลังที่หนึ่งของเรานะฮะนี่คือโรงรถนะครับ นะ นี่คือโรงรถนี่คือประตูรั้วนะครับนี่ประตูรั้วนะครับ ประตูโรงรถนะครับ นี่ประตูบ้านนะครับ นี่นะฮะประตูบ้านนะครับ หลังที่หนึ่งของเรานะฮะ นะครับ นี่บ้านนะครับ จอดรถสองคันสบายๆนะครับ นี่คือโรงรถของเรานะฮะ นี่เป็นเสานะครับ ที่เราเล่นดีไซน์นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นฝ้านะครับ นี่เป็นกำแพงนะครับ บ้านหลังที่หนึ่งนะฮะ นะครับ นี่เป็นฝ้านะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับนะฮะบ้านหลังที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศ นะฮะนี่ครับ นี่ก็บ้านหลังที่หนึ่งของเรานะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู นะครับ บ้านหลังที่สองเดี๋ยวเราจะขึ้นแปนะครับ แล้วก็มุงหลังคานะครับ นะฮะไล่กันต่อนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อ่านี่นะครับ เข้ามานะครับ นะฮะตรงนี้นะครับก็ มีพื้นที่ว่างนะครับนะฮะไว้ให้ลูกค้านะครับ สามารถ ปลูกผักปลูกหญ้าได้นะครับนะฮะหรือว่าต้องการเทปูนเต็มก็ได้นะครับ แต่ว่าที่นี่ก็คือเรา ปลูกหญ้าให้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับหน้าบ้านเข้ามาในบ้านนะครับ นะฮะบ้านหลังที่หนึ่งของเรานะฮะ นี่เป็นบันไดครับนะฮะ บันไดของเรานะครับ บันไดเราจะเล่นระดับแบบนี้นะครับนี่นะฮะ เล่นระดับกันแบบนี้นะครับ เพิ่มความสวยงามนะฮะ นี่หน้าบ้านนะครับ นี่บ้านหลังที่หนึ่งของเรานะฮะ นะครับ นี่นะฮะนี่ครับ บรรยากาศนะครับ นี่ถ้ายืน นะครับ นี่ฮะยืนนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ บรรยากาศ นี่นะฮะนี่คือบรรยากาศหน้าบ้านของหลังที่หนึ่งนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศแบบนี้นะครับ นะฮะ เปิดประตูเข้ามานะครับ นี่คือประตูบานเลื่อนนะครับ ประตูบานเลื่อนนะฮะจะมีมือจับแบบนี้นะครับ นะมือจับแบบนี้นะครับ เปิดเข้ามานะครับนะฮะแบบนี้ เข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ เนี่ยห้องโถง นะครับ ไฟนะครับ อ่าไฟนะครับ เนี่ยไฟนะครับในห้องโถงสามารถเล่นสีเล่นระดับได้นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับ อ่ะต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเดินเข้ามาปุ๊บอันนี้เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวนะฮะห้องครัวสี่เมตรนะครับ อันนี้ห้องน้ำนะครับ อันนี้ห้องน้ำกระจกเราใช้เต็มแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะกระจกนะครับ นะ นะครับเครื่องสุขภัณฑ์ลายกระเบื้อง ลายกระเบื้องลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับ ตามชอบนะฮะตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่านี่ก็อีกห้องหนึ่งนะครับ นี่เป็นห้อง master ครับนะฮะห้อง master ห้องหลักของพ่อของแม่นะครับ นะฮะ นี่นะครับ เปิดเข้ามานะครับ ทุกคนก็จะเจอกระจกเหมือนกันนะครับ เป็นห้องแบบนี้นะฮะนะครับ กระจกแบบนี้นะครับมามีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยนะครับ นี่หน้าต่างนี่วิวครับนะฮะนี่วิว นะครับวิวบ้านหลังที่หนึ่งนะครับ หลังที่สองหลังที่สามนะครับเนี่ยกำลังขึ้นนะครับเนี่ย นี่ฮะถ้าเรามองออกไปด้านนอกนะครับ นี่ก็คือโรงรถนะครับ นี่ฮะโรงรถบ้านหลังที่หนึ่งของเรานะครับนี่ครับ เนี่ยมองไปนะครับบรรยากาศธรรมชาตินะครับ นี่ฮะแบบนี้เลยใครชอบบรรยากาศธรรมชาติส่วนตัวนะครับ นะฮะบ้านหรูนะฮะ คุ้มค่าเกินราคานะครับ สามารถแวะเข้ามาดูโครงการเราได้นะครับ นี่ฮะอันนี้คืออีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้เป็นห้องลูกนะครับ ห้องนี้ สามจุดห้า เมตรนะครับ สูง สาม เมตรนะฮะทุกห้องมีพื้นสูง สาม เมตรนะครับเนี่ยฮะฝ้า สูง สาม เมตรนะครับ นี่ฮะ สูง สาม เมตรนะครับ ท่านใดอยากแวะเข้ามาชมเชิญแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนี่อีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ สี่ เมตรนะครับ โอเคนะครับ นี่บรรยากาศด้านหลังนะครับ ท่านใดต้องการแวะเข้าชมโครงการสามารถโทรหาผมได้โดยตรง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า คุณโชนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ